สวัสดีครับพี่น้องครับ อาชีพแกร็บยังน่าขับบ่ยังยังน่าเฮ็ดบ่เดี๋ยวมื้อนี้ผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมสิ เว้าให้ฟังนะครับ อาชีพแกร็บนี่ยัง เอ่อ แต่ก่อนเนาะแต่ปีสองพัน สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี่ยังน่ายังน่าขับอยู่ แต่ว่าพอตกปีสองพัน ปีสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ก็ยังแบบว่าบ่ทัน รายได้มันน้อยลง แต่กี้ได้มื้อละมื้อละเก้าร้อย เก้าร้อยมื้อละพันนี่ เป็นเรื่องปกติเลย หักค่ากินค่าอยู่ออก หักค่ากินค่าอยู่ออกได้ประมาณ เหลือประมาณอยู่เจ็ดแปดร้อย โอ้อายเขาเจ้าเด้วะ <laughs> ขับรถไปเมื่อกี้ หักค่ากินค่าน้ำมันออกเหลืออยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยได้เก็บ แต่ว่าปีสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสองนี่ก็ยังยังยังพอ เล็มๆได้อยู่ แต่ว่าปีที่แล้วกับปีนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นี่ รายได้มันน้อยลง จากปกติได้มื้อละเก้าร้อยมื้อละพัน ก็เหลือ มื้อละห้าหกร้อย จั่งซี้ ห้าหกร้อยเราหักค่าน้ำมันค่ากินออกขนมนมเนยออก มันก็เหลืออยู่ สามร้อย สามร้อยสี่ร้อยบาท บางเทื่ออยู่เหลืออยู่สองร้อยก็มี อันนี้ขนาดผมบ่ได้ บ่สูบยาบ่กินเหล้าเดะนี่ ยังเหลืออยู่แค่นี้ ส่วนคนส่วนคนที่มีภาระมีลูกมีเมีย มันสิ เหลือบ่เจ้าว่า สูบยานำกินเหล้านำจั่งซี้ มีภาระ ค่างวดบ้านงวดรถ นำแบบนี้ มันก็บ่เหลือหยังเลย แต่ผมนี่ก็ยังเอาเงินไปเอาเงินที่ขับแกร็บได้นี่ ไปเรียนภาษาเกาหลี หวังว่าสิไป สิไปเกาหลีแหละสิไปงานเกาหลีแหละตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว รายได้มันน้อยเราบ่เหลือหยัง ผมก็เลยคิดหาทางสิไปต่อ ก็เลยเอาเงิน เอาเงิน <laughs> ก็เลยสิเอาเงินนี่ ไปต่อยอด สิไปเมืองนอกหั้นล่ะ ยิ่งมาช่วงนี้ยิ่งมาปีนี้นี่ ค่ารอบแกร็บนี่ ลดลงแล้วจากสี่สิบบาท เหลือลงสามสิบกว่าบาท เราถูกหักหลายโพด งานก็เงียบพร้อมรายได้ก็น้อย มันก็เลยบ่พอ นั่นแหละ <laughs> คนมาอีกแล้ว นั่นแหละ ผมก็เลยแบบว่า เราเฮ็ดมาโดนแล้วล่ะก็เลยเลยเบื่อ อาชีพนี้ ถ้าเงินถ้าได้เงินน้อยแล้วก็ เทิงเงินน้อยเทิงเมื่อยเทิงแดด มันก็ขี้คร้านเดะคนเนาะมันแนวมันมันบ่ได้เงินคันว่าได้เงิน มื้อละเก้าร้อยมื้อละพันกว่าบาท คืออย่างแต่กี้นี่ มันก็ขยันเดะโอ้ผมนี่ก็ลุยคือกันแหละ มาโลดว่าแดดสิร้อนฝนตกไปคือกัน ได้เก็บคือกันมีเงิน ขึ้นมา แต่คันบ่มีเงินนี่ติบาดนี้ เอ้ยแต่คันบ่ได้เงินนี่ติ เทิงบ่ได้เงินเทิงแดดร้อน ฝนตก แฮ่งคร้านเข้าไปอีกบัดนี้ มันเป็นจั่งซั้น แต่คันเราได้เงินว่าติต่อให้มันเมื่อย เราเฮ็ดเงินมันก็สู้ไง เออ มันเป็นจั่งซั้นแหละ เนี่ยผมขับมาเล่นแถว สิไปเล่นว่าสิไปเล่นเอ่อนวนคร ยังบ่ได้เงินยังบ่ได้งานจักตัวอยู่นี่ได้อยู่ตัวเดียว ส่งอาหารส่ง ฟูดอยู่ตัวเดียว นั่นแหละ ฝากเตือนพี่น้องนะครับ ฝากเตือนพี่น้อง คนที่คิดว่าสิออกมา ขับแกร็บยึดเป็นรายได้หลัก อย่าออกมานะครับอย่าออกมา เฮ็ดงานประจำดีกว่า เขามีสวัสดิการให้ มีสวัสดิการให้ มีโบนัสสิ้นปีให้จั่งซี้ มันดีกว่าขับแกร็บ ขับแกร็บบ่มีหยังเลยเดะ สวัสดิการโบนัสสิ้นปีบ่มีเลย เฮ็ดงานเอาเงินมื้อต่อมื้อซื่อซื่อ ถ้าผู้ใดอายุน้อยนี่แนะนำให้ เฮ็ดงานโรงงานเฮ็ดงานบริษัทสิดีกว่าเฮ็ดงานประจำสิดีกว่านะครับ เราสิได้ อยู่กับ เอ่อ อิหยังล่ะเขาเอิ้น เราสิได้มีสวัสดิการมีโบนัสหั้นแหละ ค่าตอบแทนคุ้มค่าประมาณนั้นแหละ อืม จากใจผมขับมาตั้งแต่อายุสิบเก้าปี ตอนนี้ยี่สิบสามปีแล้ว ตามนั้นล่ะครับ คันเราขับนี่เราสมัครได้บ่สมัครได้ แต่ว่าอย่าถิ้มงานประจำออกมา สมัครเป็นไรเดอร์ได้ เอ่อ ขับเอาไว้ขับยามว่าง ยามเราบ่มีงานบ่มี โอ ที หลังเลิกงานจั่งซี้ เอามาขับได้ แต่คันสิมายึดขับเบิดมื้อเบิดวันนี่ โอ้ย มื้อใดบ่ได้นี่เครียด เสียสุขภาพจิต ไหนจะรถติดอีก ยิ่งในกรุงเทพแฮ่งน่าเบื่อ แถวใจกลางเมือง แถวสุขุมวิท อโศก จั่งซี้ เอกมัย พระรามสี่ สีลมหยัง น่าเบื่อ สาทงสาทร ฝั่งธนจั่งซี้ น่าเบื่อ รถติด ถ้าขับยามแลงน่ะพอดี เออ ขับ เอ่อ เราเฮ็ดงาน เราเฮ็ดงานประจำแม่นบ่ เฮ็ดงานประจำยาม ยามกลางวัน แต่ว่าห้า สี่ ห้า หกโมงเราเลิกงานจั่งซี้ออกมาขับ เออ พอดีแดดอ่อน สิได้บ่เสียสุขภาพจิต สิได้บ่แดดบ่ร้อน นะครับ เอ้ย ลมเย็นดีแท้วะ เว้าบ่หยุดบ่เซากันตอนนี้ <laughs> ล่ะครับ ตามนี้ล่ะครับ ปกติผมก็เฮ็ดคลิปบ่ค่อยมีสาระบ่ค่อยมีแก่นสารอิหยังดอก แต่ว่าคลิปนี้ออกมาเว้าแหน่จักหน่อย ว่ารายได้มันยังโอเคบ่นะครับพี่น้อง เฮ็ดงานดีกว่า เข้างานโรงงานดีกว่า เฮ็ดงานออฟฟิศงานโรงงาน โอเค นี่ก็รอสัญญาจ้างกันเดะผม เว้าให้ฟัง ผสมจ่มไปนำ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ มีส่ำนี้ล่ะ บ่เหมาะกับเฮ็ดงาน บ่ บ่เหมาะเฮ็ด บ่เหมาะ บ่เหมาะกับการยึดเป็นรายได้หลักดอก เฮ็ดงานบ่เหมาะกับการยึดเป็นอาชีพหลัก เฮ็ดเสริมครับ ค่ากับข้าว ค่าลูกชิ้น เล็กเล็กน้อยน้อยได้อยู่ ยิ่งมีภาระบ่แนะนำครับ เดี๋ยวสิเครียด ปัญหาเยอะแยะนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม เดี๋ยวสิไปหาเล่นเลาะเล่นนวนครก่อน โอเคครับ บ๊ายบาย